สวัสดีครับ ผมชาญนิชแสงสุทธิครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันถึงวิธีการสปอนเซอร์ คนเข้าร่วมธุรกิจเครือข่ายครับผม จากอดีตที่ผ่านมาครับ ผมเองก็เป็นผู้ที่ประสบปัญหาในการสปอนเซอร์คนเข้าร่วมธุรกิจเครือข่ายเหมือนกันครับ ในเวลา สอง ปีครับที่ผมเข้าร่วมธุรกิจเครือข่ายครับ ผมทำทุกๆอย่างที่ทีมงานและก็ upline ของผมสอนให้ผมทำ ผมโทรหาผู้มุ่งหวังวันละ สิบถึงยี่สิบ คน เข้างานประชุมทุกๆงานและก็อ่านหนังสือครับ ทุกๆอย่างที่ upline ของผมแนะนำครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมไม่สามารถที่จะสปอนเซอร์ผู้มุ่งหวังเข้าสู่ธุรกิจของผมได้เลย มันทำให้ผมถึงทางตันครับ และผม เกือบที่จะยอมแพ้แล้วครับในการทำธุรกิจ Network Marketing จนกระทั่งผมได้พบกับวิธีการสปอนเซอร์ครับ รูปแบบใหม่ครับ ที่ปัจจุบันครับมันเปลี่ยนชีวิตผมไปอย่างสิ้นเชิงครับทำให้ผมประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ Network Marketing โดยใช้เวลาสั้นกว่าเดิมอย่างที่ไม่สามารถที่จะเปรียบติดได้ ซึ่งวิธีการนี้ครับที่เราพูดถึงอยู่นี้เรียกมันว่าวิธีการดึงดูดผู้มุ่งหวังอัตโนมัติครับ หรือภาษาอังกฤษที่บอกว่า attraction marketing ครับ โดยวิธีการนี้ครับ สามารถที่จะเข้ามาชดเชยครับในรูปแบบเดิมครับ ที่เราไม่สามารถจะหาผู้มุ่งหวังในการทำธุรกิจ Network Marketing กับเราได้ครับ ซึ่งเมื่อใดก็ตามครับที่ท่านนำวิธีการนี้ไปใช้อย่างถูกต้องและก็สมบูรณ์แบบครับ จะมีผู้มุ่งหวังครับเข้ามาหาท่านครับ ทุกๆวันครับวันละอย่างน้อย สิบถึงยี่สิบ คนครับ และถ้าท่านทราบความลับนี้ครับ เหมือนที่ผมทราบความลับนี้มาก่อนท่านครับ ท่านก็จะสามารถจะดึงดูดผู้คนเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายของท่านได้อย่างอัตโนมัติครับ และ ที่ยิ่งไปกว่านั้นครับ คือธุรกิจ ทุกธุรกิจครับ สามารถนำการตลาดแบบ attraction marketing ไปใช้ได้ครับ ไม่สำคัญครับว่าท่านกำลังทำธุรกิจอยู่กับบริษัทอะไรอยู่ครับ ขอเพียงแค่ท่านทราบวิธีการนี้ครับ ท่านก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจ Network Marketing ของท่านครับ ถ้าวันนี้ครับท่านอยากรู้เคล็ดลับครับ ถึงวิธีการสปอนเซอร์คน หนึ่งร้อย คนต่อเดือนของผมครับ เพียงแค่ท่านครับกรอกข้อมูลครับในช่องที่ผมเตรียมไว้ครับ และหลังจากนั้นท่านก็เตรียมตัวรับเคล็ดลับครับที่ผมจะบอกให้กับท่านครับ และที่สำคัญเคล็ดลับเหล่านี้ครับ ฟรีครับผม เมื่อท่านได้รับเคล็ดลับเหล่านี้แล้วครับ ผมหวังว่าท่านครับจะประสบความสำเร็จ Network ใน Network Marketing เหมือนกับที่ผมสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ครับ แด่อิสรภาพทางการเงินของทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ